คำปวารณาออกพรรษา ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆัม ภันเต ปวาเรมิ ทิฏเถนวา สุเตนวา ปริสังกายะวา วะทันตุมัง อายัสมันโต อนุกัมปัง อุปาทายะ ปัสสันโต ปฏิกริสามิ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังปวาเรมิ ทิฏเถนวา สุเตนวา ปริสังกายวา วะทันตุมัง อายัสมันโต อนุกัมปัง อุปาทายะ ปัสสันโต ปฏิกริสามิ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังปวาเรมิ ทิฏเถนวา สุเตนวา ปริสังกายวา วะทันตุมัง อายัสมันโต อนุกัมปัง อุปาทายะ ปัสสันโต ปฏิกริสามิ